ฉันชอบความเงียบสงบของเมืองใหญ่ โตเกียวที่งดงาม เงียบสงบและปลอดภัย และจะไม่ยอมให้มีใครเข้ามาทำลายความสงบสุขในสังคมเด็ดขาด จะไม่ยอมให้มีแม้แต่ตัวตนของพวกมัน เพราะเราคือไลโคลิสยังไงล่ะ เธอคือทากินะ สาวที่โดนสั่งย้ายเพราะไปกราดยิงศัตรูมาทำให้เธอได้เจอกับจิซาโตะไลโคลิสที่เก่งที่สุดในโตเกียว ต่อจากนี้พวกเธอทั้งคู่จะเป็นคู่หูกัน เพราะงั้นต่อจากนี้สนิทกันไว้ล่ะ ก่อนที่พวกเธอจะออกไปทำภารกิจด้วยกัน คือว่าหน่วยนี้ต้องทำภารกิจอะไรกันบ้างเหรอ นั่นสินะ พอถามแบบนี้แล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงเลยแฮะ น่าจะเป็นแนวแนวไลโคลิสส่วนตัวนั่นแหละ ทั้งส่งกาแฟและงานสอนภาษา สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้มีความสุขได้นะ พวกเราคือไลโคลิสนะ คนจากองค์กรลับสุดยอดที่คอยทำงานปกป้องประเทศนี้ โอ้พอพูดแบบนี้แล้วดูเท่จังเลยนะ แต่ว่านะ คนที่ลำบากก็มีตั้งเยอะเลยนะ คนที่คอยขอความช่วยเหลือนะ เพราะงั้นมาช่วยกันสิ แม้ทากินะจะคิดอยู่แวบหนึ่ง แต่สุดท้ายเธอก็ตอบตกลง แล้วก็ไปทำงานเป็นบอดี้การ์ดในระหว่างที่ผู้ว่าจ้างกำลังเดินกลับบ้าน เธอก็ถูกพวกสารเลวฉุดเข้าไปในรถ และในระหว่างที่พวกสารเลวกำลังจะหนี เธอคนนี้ก็ได้ไปยืนดักหน้าพร้อมเอาปืนชี้หน้าเรียบร้อย แล้วก็ยิงแม่มเลย พี่ก็ใจร้อนจัง ตัวประกันยังอยู่นะนะ แล้วเธอคนนี้ก็ได้โผล่ออกมาทำอะไรของเธอเนี่ย พอดีว่าถูกสะกดรอยตามนะก็เลยล่อพวกมันออกมา นี่เธอให้คนที่ต้องคุ้มกันมาเป็นเหยื่อล่องั้นเหรอเจริญแล้วบอดี้การ์ดแบบนี้ ก่อนที่เธอคนนี้จะไปโชว์สเต็ปหลบกระสุนอย่างเท่ แล้วก็จัดการได้แบบ easy แล้วที่ easy ไม่แพ้กันและยังมีตังค์เหลือมันก็ต้องเติมเกมที่เติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์จ่ายถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเกมมือถือ PC หรือคอนโซลจากผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คนและอย่าลืมใช้โค้ด TGNV25 เพื่อรับส่วนลดอีก 3%สูงสุด 50 บาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวปักหมุดให้ ที่บอกให้รักษาชีวิตนี่หมายถึงศัตรูด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้วละหมายถึงศัตรูด้วย ก่อนที่เธอจะยิงเข้ากระบาลแล้วก็มีน้ำแดงพุ่งออกมาไหนบอกว่ารักษาชีวิตครับเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า Lycoris Recoil ดูได้ที่ Bilibili และ Netflix เลยฮะ